สวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงอะไรเลยมา สามสี่ วันแล้วนะครับผมลงไม่ได้ลงอะไรที่เป็น LINE Ranger นะ เพราะว่า ช่วงเนี้ยผมคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกจริงๆนะฮะผม เพราะว่าหลังจากที่ผมเปิดกาชาตุงไปสองร้อยใบปุ๊บ มันเหมือนไอเดียมันตายหมดแล้วอะผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วคือ คือผมจะรอจนถึงแบบ ยังไงอะ ถึงสิ้นเดือนก็ได้อะเพราะสิ้นเดือนเดี๋ยวคุณระบูก็มาอีกสิบเอ็ดวัน แต่ว่า ในช่วงสิบเอ็ดวันเนี้ยผมก็อยากจะจะแบบหาอะไรคอนเทนต์ใช่ป่ะเออแล้วทีเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งคือช่วงนี้กำลังติด อาร์ วี หนักเลยครับผมผมโดนเพื่อนมันลากเข้าไปสู่วัฏจักร <laughs> ไปเขาเรียกว่าเข้าไปสู่วัฏจักรใหม่แล้วนะครับผมชิบหายเลยทีเดียวนะอาจทำให้ผมเล่น LINE Ranger น้อยลงก็ได้นะผมเพราะ ดันไปติด อาร์ วี แค่แค่ Fall Guys ก็ติดแย่เยอะนะครับอ่ะ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ไหมครับ ผมกำลัง จะหาตัวอะไรที่ผมไม่เคยเล่นน่ะนะครับผม คือไม่ใช่ตัวเก่าๆนะแบบไอตัวแบบ ใหม่ๆอ่ะตัวล่าสุดๆอ่ะอย่างตัวเนี้ยนะครับผม วันนี้ครับเราจะเอาเจมส์แวมไพร์คำสาปมาเล่นนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับไม่เคยเอามาแต่ไม่เคยเอาลง พี วี พี เลยนะครับแต่เห็นคนเขาเล่นกันนะครับผมก็เลยสงสัยว่าตัวเนี้ย มันจะเล่นยังไงให้ work นะครับผม ผมไม่เคยใช้นะ แต่เห็นว่า มันมีไอ้ skill ก็แรงใช้ได้แถมมี knockback ด้วยนะผมน่าสนใจนะอาจจะ combo อะไรสักอย่างได้นะครับผม คิดดูถ้าเอาไป combo จระเข้จะเป็นไง น่าสนใจนะแบบ combo เลือดอะนะเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความการเคลื่อนที่โอ้จระเข้ถูกใจสิ่งนี้เนี่ย เออถ้าเอาตัวนี้ไป combo จระเข้อะนะ อืมอืม อาจจะ work ก็ได้อาจจะ work ก็ได้นะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป ติดเกียร์ก่อนนะครับผม ถ้าผมจะเล่นน่ะถ้าถ้าวันนี้ผมจะเล่นตัวนี้นะผมสามารถถอดตัวบินออกได้ไอตัวกันบิน สามารถถอดตัวกันบินออกได้ตัวหนึ่งนะครับแร่เท่าไหร่พันสองช่างแม่ง พันสองสำหรับผมถือว่าไม่ ไม่หนักหนาสาหัสมากนะห้าสิบห้าห้าสิบแปดเอาห้าสิบแปดแล้วกัน เนี่ยฮะข้อดีของการมีอาพอเล่าปีเยอะนะผม ดีดีอ่ากระเป๋ามีโอเค มีอีกไหม ขอเลื่อยสักช่องหนึ่ง จริงๆถ้าช่องหน้าเนี่ย ถ้าช่องหน้าผมเอาอันนี้ไปใส่ละ ผมเอาคอนเจ็ดดาวไปใส่ให้ เคโรละ จริงๆคือถ้า ถ้าผมยังไม่ได้จระเข้จริงแล้วเดือนหน้าไม่ได้ตัวเคอร์บูนะผมจะปั้นเคโรแทนแล้วผมรู้สึกเซ็งนะฮะโอเค now we have uh, all we want นะเราได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะเอาตัวบินตัวนี้ออก ตัวการบินดิไอดีนี้ไม่มีตัวบิน พูดผิดเลย เอ่อ เอาอันนี้ออกแสงเออต้องการแสงอยู่นะครับ แต่เลือดก็น้อยจริงๆนะถ้า จริงๆช่องนี้ต้องเป็นเลือดช่องนี้ต้องอย่างต่ำนะแวมไพร์ตัวต้องมีเลือดสองช่องอะอย่างต่ำ นะ เลือดช่องเดียวผมไม่ work โอเคลองดูแล้วกันก็วันนี้ก็ปิดลีกกันเนาะนะครับผมจะได้ประมาณร้อยบีถ้าผมสามารถยังคงอยู่ลีกทองได้นะ นะแต่ก็อย่างว่าแหละเอ่อข้างบนนี้มันเริ่ม เอ่อป่าแดนคนป่าแดนเถื่อนแล้วนะผม นี่อะไรวะเนี่ย มันมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ดูเกียร์นั่นสิแหม หน้าหน้าตบจริงๆเลย ขอให้เจอ ผมตีตัวไหนดีเนี่ยเอ้ยน่าสนใจเอ้ยแต่มีไทยการนะ คิดว่าไทยการจะเป็นปัญหาไหม ลองดูก็ได้ จริงๆคือ ไอ ดี เนี้ยสิ่งที่ผมห่วงอย่างเดียวนะสำหรับ ไอ ดี สองคือไม่มีตัว damage เยอะพอแบบ damage ที่มันแบบเลือดเยอะๆนะครับผม คือตอนนี้ตัวที่มี damage เดียวก็มีแค่ มีแค่ไอเคนนะซึ่งผม ซึ่งผมไม่โอเคนะผม ไอดีนี้คือตัวป่วนเยอะเกินเหตุ เลยไม่มีตัวแบบเจาะ damage มากผม นะ เออ พอเจาะได้อยู่เนี่ย อืมน่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าไม่มีเลือด เอา ไอตัวการบินไอที่มันเป็นไอมูลโจรสลัดอวกาศนะมันมี skill เพิ่มเลือดอยู่แล้วใช่ป่ะอ่าตัวนี้ก็มีเพิ่มเลือดเหมือนกัน อ่าทดแทนกันได้นะผม เจ็ดสิบสองโอเค ลองดูเลยมาแหมถ้า work จริงผมปั้นแวมไพร์ max เลยไม่ครับ <laughs> เปลืองกบเปลืองกบ แล้วรอ collabo เดี๋ยวแบบว่าถ้ามี damage อะไรดีๆอะ อะไรก็ได้ผมต้องการอ่ะคือกบพร้อมอ่ะเอาเอาอะไรก็มาเหอะจริงๆ ที่หายละแม่งดูดเก่ง ดูดเก่งเหรอ เขาดูดเก่งนะแถมเอ็ดเวิร์ดก็ทรงกำลังดีเลยอ่า อ่าดูดเก่งเหรอแตกแตกครับแตก คุณดูดเก่งใช่ไหม คุณดูดเก่งเจอพลังของแวมไพร์ ว้าว เจ๋งดี นะ จริงผมปรับหลายๆอย่างกับเคโรด้วยนะถ้าเคโร max นี่นี่น่าจะมันนะแล้วทำเป็น hyper นี่โอ้โห การพายุสบายเลยนะได้มีการพายุสองตัว นะครับ โอเค ผมจะเล่นทีมไหนต่อดีทีมนี้กัน วันนี้ตั้งเป้าให้จบเพชรสามเลยเนาะจะได้ร้อยยี่สิบ เพราะผมจะดองบี้ไว้รอ collabo แล้ว เผื่อมีดวงไงมีดวงตอน collabo มาผม เอาอาจจะได้ตัวดีๆก็ได้ ตัวที่แบบว่ามาเป็น เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะ ผมเรียกว่าอย่างนั้น ว้าว โอ้โห ใช้มันดีว่ะคือตัวลบอมตะมีเยอะๆไงเพราะงั้นเอ่อเจแวมไพร์เลยได้เปรียบนะคือ ถ้าทีมเราไม่มีตัวลบอมตะผมว่าเจแวมไพร์ไม่ work นะ damage อาจจะไม่ค่อยเข้า มันต้องมีตัวลบอมตะ ผมอยากเอาจอไอ จอเข้มา combo กับแวมไพร์ น่าสนใจมากนะ อยากรู้จะจบไงนะครับ ผู้พิพัฒน์โอเคอันเนี้ยผมอยากจะลอง ต้องเริ่ม advance ละ เริ่มเท advance เพราะทีมเราก็โอเคเราป่วนดีนะ ผมอยากลองสู้คาริด้วย ทำไมบอทเริ่มเกมมาต้องฟรีตลอดเลย I don't know อืมพออึดขึ้นนะ อึดขึ้นอยู่ โหฝั่งนู้นยืนไม่ได้ครับบอลสองทำอะไรไม่ได้ครับแตก อู้ หาเวลห่างกันเนี่ย โอเค looking good นะดูดีมากนะครับผมเราเหลืออีกกี่ตาเอ่ยคลิปนี้ผมไม่อยากให้มันนานนะ ได้อีกตาหนึ่งเนาะโอเค ตาสุดท้ายเนี่ยเราเอา advance ด้วย อันนี้ไหม อันนี้เลย เอานี่เลยผมอยากอยากลอง advance ดูเออ มันต้องแบบเออ advance ต้องเจอ advance แล้ว จะได้เทไปด้วยในตัวเลยนะผม ผมว่าจริงๆแวมไพร์ต้องหาเกียร์ดีอยู่เนี่ยนะถ้าจะเล่นนะ ก็คือต้องเน้นเลือดสองช่องอ่ะ ผมว่าเดือนนี้คงไม่มีแจกเกียร์เจ็ดดาวใช่ปะ ก็ทนไปนะครับ อยู่ไหม อยู่ไหมจ๊ะ อยู่ไหม อยู่ไหม มันเกือบจะอยู่นะ เอานี่ไป แตกสิครับรอเลยแตกสิ แตกสิครับ ว้าว ผม พอผมลองใช้เจมแวมไพร์นะผมรู้สึก ว่าผมอยากจะเอาไป combo อ่ะกับกับตัวที่ผมคิดในหัวนะอย่างแบบพวกจอเข้อย่างเงี้ยนะ มันสูตรสูตรอัพเลือดกันอะ combo ปั๊มเลือดนะครับน่าสนใจมาก knockback รัวๆเลย ผมคิดนะผมคิดว่าผมอยากจะลองดู จระเข้กับเจมส์แวมไพร์คุณคุณคิดดูนะว่ามันจะอันตรายแค่ไหน แต่ก็น่าครับนั่นเป็นแค่ไอเดียนะอาจจะไม่ work ก็ได้นะแต่ว่าผมจะจะให้คือเนื่องด้วยว่าเจมส์แวมไพร์อ่ะมันไม่มี skill ลบอมตะไงผมจะให้จระเข้อ่ะมาเป็น combo ช่วยกันแล้วว่าสองตัวเนี้ยมีมีเอ่อ buff เพิ่มเลือดเยอะไงก็จะเป็น buff เพิ่มเลือดติดติดติดกันไปอีกนะครับ อีไม่มีวันตายทีเนี้ย นะก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้น่าจะได้ ผมกะจะไปให้จบเพจสามนอกรอบนะครับผม จริงผมไต่หอยวะ นี่ไต่หอยังอ้าวลืมไปว่า นะ ผมขอเช็คก่อนแล้วกันนะว่าไต่หอยังแต่เดี๋ยวว่าต้องไป ย่อยแร่พวกนี้ก่อนคือไอตัวที่เราไม่เคยคิดจะใช้บางตัวผมว่ามัน combo ได้นะ กับผมนะ เราอาจจะมองข้ามมันไปก็ได้ ครับพิโก้ช่างแม่ง ใครเล่นพิโก้วะ ผมถามผมถามจริงนะใครใครยังเล่นพิโก้อยู่นะ ไม่มี ไม่มีหรอกคนเล่นพิโก้อะ ครับ โอเค ลกนะ ลกแร่ม่วงฟรีนะเทียบ โอเค เราเล่นยังเอ่ย อ่ายังไม่เล่นด้วยเพราะเราจะได้เอ่อขนนกฟรีนะครับ แต่วันนี้สำหรับผมเพราะคลิปนี้พอแล้วครับนะครับเราสมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ได้ลอง อะไรใหม่ๆนะผมเจมแวมไพร์ก็เป็นตัวที่โอเคนะผมแต่ต้อง combo นะครับผมคือจะเล่นถ้าจะเล่นตัวเนี้ยต้องเล่นกับตัวที่มี skill ลบอมตะนะผมถ้าไม่มี ผมว่าเล่นยากตัวเนี้ยจริง เพราะว่าเล่นเล่นยากเหมือนกันนะ เพราะว่าทีมผมอ่ะมันมีลบอมตะเยอะไงนี่ก็ลบ มีมีตัวไหน <laughs> ตัวไอ้ไอ้นี่ก็ลบนะฮะไอ้นี่ก็ลบใช่ไหมใช่นี่ก็ลบนะครับ นี่ลบไหม ลบไหม ลบอืม ลบแม่งรัวๆเลยนะ ลบโคตรเยอะนะครับผมอ่ะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมจนถึงจบคลิปนะครับผมก็ใครดูจบคลิปผมขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับ บายบายบาย